เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่กับทีมงานนะฮะรถขุด Sumitomo นะครับผมนะฮะแล้วก็เปิดตัวเทรลเลอร์ใหม่นะครับผมนะฮะเป็นหางโลเบตนะครับที่น้าป๊อปได้สร้างโมเดลขึ้นมาใหม่นะครับผมนะฮะนี่ เป็นลักษณะของโลเบตนะฮะ เอาไว้แบบย้ายรถนะครับผมรถเกี่ยวรถขุดได้เลยนะครับผมนะฮะเป็นโลเบต ขนาดอ่า ใหญ่นะทุกคนนะฮะ รถเกี่ยวน่าจะได้สองคันนะครับผมนะฮะนี่ ก็เป็นโมเดลเรียบๆง่ายๆฮะไม่มีอะไรมากทุกคนนะครับผมนะนี่ ครับผมนะก็หัวลากก็จะเป็นฮะ เจ้าเดก้านะ จี แซด เอ็กซ์ สามหกศูนย์ คันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ ก็สวยครับมาในโทนสีน้ำเงินนะฮะ นี่เลยนะฮะแล้วก็รถดำก็เป็นรถช่างเอี่ยวนะฮะวันนี้มาแจมนะครับผมนะนี่นะครับผม ขอเล่นไปหลายคลิปแล้วนะฮะสำหรับรถช่างเอี่ยวนะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะย้ายรถไปที่หน้างานนะครับผม หน้างานของเราก็จะเป็นข้างในนู่นครับผมนะฮะต้องขับรถเข้าไปอีกนะนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการย้ายรถกันเลยนะฮะก็ก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราอ่ารถขึ้นเทรลเลอร์ก่อนแล้วกันนะครับนี่ขึ้นตรงนี้บันไดหนู <laughs> โอเคครับสตาร์ทรถฮะ คันนี้ก็เป็นซูมิโตโม่นะฮะรุ่น เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ นั่นเองเนี่ยผมนะ นี่เราจะถอยขึ้นนะครับผมนะฮะ เพื่อตอนลงนี่มันจะง่ายครับผมนะฮะนี่เน้นง่ายตอนลงดีกว่านะครับ จี ที่จริงโรเบตที่มันมีบันไดนะฮะ จะขึ้นง่ายมากนะฮะเทรลเลอร์นี่ แมคโครชอบเลยครับผม นี่ ชิวๆฮะแต่ก็ <laughs> อย่าประมาทนะครับอาจจะร่วงได้นะ หนักครับคันนี้โอเค งองออีกได้ฮะ สวยงามมากครับผม นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขับคันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ล็อกเบลต์ให้เรียบร้อยครับผมนะการรถตกนะครับผม โอเคครับไปกันเลยฮะ อือหือ ลืมบันไดขึ้นครับผม ไอ้ สวยงามครับ ซิโมโตโมนี่สวยงามสวยมากทุกคนนะครับคันนี้ ดูแบบคันมันเล็กๆนะฮะกระทัดรัดนะครับผม คันนี้ก็นะป๊อปได้ สร้างโมเดลขึ้นมาใหม่นะครับผม ใครที่สนใจหมดก็สามารถ ทักทายไปที่เพจได้เลยนะฮะ อยากได้แบบไหนครับผมนะฮะก็คุยกันได้ครับผม โอ้ย ตีวงนะครับตีวงยาวๆหน่อยเพราะเป็นเทรลเลอร์ฮะโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นฟุตบาท อือหือ ถนนมันแคบนะฮะต้องแบบชำนาญจริงครับผม อ้าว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  โอ้ยรถหนักครับ เหมือนมันสไลด์ฮะมันยกมีจังหวะยกแล้วก็ล้อหน้ามันลอยครับมันจะเลี้ยวมันทำให้มันเลี้ยวไม่ได้ทุกคนเนี่ย โอ้โห หนักจริงครับคันนี้ ทำไมมันหนักเหลือเกินอ่ะติดเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปฮะเดี๋ยวเราวิ่งสวนเลนก่อนนะอุ้ยอะไรวะเนี่ยอือ หัวกระดกหัวกระดกนะครับ <laughs> ขึ้นอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารอยรอยเชื่อมสะพานครับผม แต่มองไม่เห็นนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห ต้องขับเลนนี้เลยฮะเมื่อสักครู่ออกไม่ได้เลยครับผม โอ้โหหนักขนาดนั้นเลยฮะ เหมือนรถมันดูอืดไปเลยครับผม ใช้เกียร์ต่ำฮะเฮ้ย <laughs> อือหือต้องใช้แบบรอบต่ำมากทุกคนนะฮะไปได้นิดเดียวเองนะฮะ วิ่งได้ยี่สิบสองกิโลเมตรครับผม <laughs> โอ้อะไรวะ นะฮะค่อยๆไปครับผมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตรงซอยด้านหน้านี้นะฮะ ก็งานลอก งานลอกคลองข้างถนนนะครับผม เราจะพาทีมงานรถดำตามมาทีหลังครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปลงก่อนแล้วกันนะ ไปครับ ค่อยๆไปฮะ อืม นี่เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวเข้าตรงนี้ฮะ ซอยของเราครับผม ลอกหน้าดินครับข้างถนนเนี่ยครับ เอาตีวงกันเลยลูกพี่ ตีวงไม่พอฮะ <laughs> โอเคเราเข้าไปจอดข้างในพื้นที่โล่งๆนี้ครับผม จะได้เอารถลงฮะ หน้างานเราก็ตรงนี้เลย นี่ เรียบร้อยครับปลดเบลฮะ แล้วก็ วางบันไดฮะ ดับเครื่องโอเคเดี๋ยวเราเอารถลงกันก่อน เฮ้ยจิ๊บอืม รถมีบันไดนี่ลงชิวๆเลยฮะนี่ งานลอกคลองครับผม ขุดท้องร่องขุดท้องร่องนะฮะพูดผิด <laughs> โอ้สวยจัดครับมุมนี้ ซิมิโตโม่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองขุดรอทีมงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอารถดัมมาแล้วกันครับผมนะนี่ ไป แหมทำไมเสียงไม่ออกมาคันนี้ เย้ยอุ้ย ออกตัวแรงเกินครับพุ่งเลยฮะคันนี้ อื้อหือ มันกล้องมันแปลกๆทุกคน ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงฮะ หกสิบ <laughs> หืมมันไม่กดโดนปุ่มอะไรหรือเปล่าแต่ก่อนเดี๋ยวสักครู่นะฮะ สี่สิบแล้วไงนะ ไปฮะ ช่างเอี่ยวของเรา บีบแต่สามชาติสักหน่อย เกมมันแปลกๆทุกคนมันบังคับไม่ค่อยอยู่ฮะ อะไรวะเนี่ย เกมมันหลอนฮะทุกคน <laughs> เบรกเบรกเบรกอืม พอเรากลับขับเกมรถแข่งที่มันสมจริงฮะพอมาเล่น Farming โอ้โห คนละ feel เลยฮะ <laughs> มันขับแล้วมันไม่ค่อยสมจริงครับเวลาเราใช้พวงมาลัยในการขับนะ เออ ใครสายเกมน่าจะรู้นะฮะ คนละ feel เลยฮะ โอเค ลงไป ปลดผ้าใบก่อนนะครับผม นี่ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มทำการขุดกันเลยฮะ อือหือ <laughs> ดูเวอร์ครับรถนะฮะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับ มันตักได้น้อยนิดเดียวเองเอออะไรวะ นี่ไม่ค่อยมีดิน จับเข้าไปให้เต็มๆหน่อยครับเสียเที่ยวเออ รถมันกระโดดกระเดก <laughs> อะไรวะเออ บังเสาไฟวะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวผมขยับไปข้างหน้านิดนึงฮะเหมือน เดี๋ยวนะ ข้างไหนข้างหน้าเนี่ย อ๋อฝั่งนี้เป็นด้านหลังครับผมฮะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะรถมันกระดกนะฮะโอเคลองดูใหม่ฮะ <laughs> ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ครับเวลามัน พลิกนี่รถกระดกเลย ดินตักไม่ค่อยได้นะทุกคน นี่ เราต้องโยกเบาๆหรือเปล่าคันโยกฮะอันนี้ผมโยกแบบแรงไปหน่อย โยกแบบเร็วไปหน่อยฮะก็เลย <laughs> เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วไปเลยฮะ แม่ ไหนอะดินเออ <laughs> เดี๋ยวดูมุมมองคนขับนะฮะ ได้ไหมอ่ะลองมุมนี้แล้วกัน ยืดไปไกลหน่อย บุ้งกีตักได้ไม่ค่อยเต็ม โอ้ บังครับกล้องไม่ดีเท่าไหร่ครับทุกคน แหม <laughs> อ่ะใกล้เต็มแล้วน่าจะเต็มแล้วทุกคนนะลองอีกหนึ่งบุ้งกีฮะ ผมดูคลิปคนอื่นเล่นเขา smooth จังเลยครับพอเราเล่นเองเนี่ย <laughs> โอเค น่าจะเต็มแล้วฮะ เอ้บีบแต่ให้ตั้งหน่อยครับบีบให้ตัวเองไปขึ้นครับผมเพราะว่าขับคนเดียวฮะ โอเคครับ ก็ไปเทตรงลานวัดเหมือนเดิมครับผม อืมใครมาทำดินร่วงตรงนี้โอ้โห นี่ นี่เป็นดินดำทุกคนนะฮะ เอาไว้ทำถนนนั่นเองครับผม ดินดำมาเทข้างหลังนู่นฮะ เอ้ยช่างเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบครับผม นี่วิ่งลำเดียวฮะไม่มีทีมงานครับผม <laughs> อืมดินดำเทตรงนี้เลย ตึง ถ่ายตบฮะ ดีเรียบร้อยครับผม ไหนทางมันแคบทุกคนเนี่ยขับรถยากครับตรงนี้ จัดให้สักสองเที่ยวแล้วกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอเค รับเครื่องครับผม กดต่อกดต่อ <laughs> ตักดินไม่ค่อยได้วะ เกมมันหลอกครับ ไม่มีดินเลยอะ มันตักได้แค่ดินที่เพิ่มมานะครับผมตรงนี้นะตัวเกมเนี้ย นี่ สวยงามสวยงาม อืม ขุดได้สวยมากทุกคนนะดู <laughs> โคตรปลอมอ่ะ โอเคให้ขยับรถไปข้างหน้าหน่อยโอ้ยลูกพี่ติดเกิน นิดนึงนิดนึง เออครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับผมจัดต่อฮะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ ส่วนใครที่สนใจ mod อยากได้ mod ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะมีทั้งรถเกี่ยวรถสิบล้อรถแมคโครครับผมรถไถฮะ แล้วก็ใครที่อยากสั่งทำนะฮะ ในรูปแบบของตัวเองก็จัดได้นะครับผมเอาแบบมาคุยราคาได้เลยนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานขุดไปเรื่อยครับผมนะฮะก็นะป๊อปก็จะลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมลาด้วยทีมงานรถขุดไปเรื่อยนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม